โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมจะมาทำการสรุปความสำเร็จลับ และเก็บตกความสำเร็จบางอย่างที่เข้ามาใน patch สี่จุดหก ซึ่งมันจะขาดเหลืออะไรบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่า สามารถเลือกตรง timestamp ได้เลยนะ โดยในความสำเร็จแรกนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสท่านพ่อ ที่เรานั้นจะต้องใช้การโจมตีระยะไกลใส่ตัวของบอสให้บอสนั้นใช้ท่ากางปีกซึ่งง่ายสุดก็ใช้ตัวธนูหรือนกของฟิสก็ได้ ซึ่งในส่วนนี้ท่านพ่อจะใช้ปีกออกมาป้องกัน และเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จมาซึ่งก็ต้องระวังท่านพ่อโจมตีกลับมาด้วยนะ โดยความสำเร็จนั้นต่อไปนั้นก็ยังจะอยู่กับบอสท่านพ่ออีกเช่นเดิม ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ไม่ได้ยากมาก โดยเรานั้นจะต้องหลบการโจมตีของบอสที่เป็นการโจมตีระยะ เอ โอ อี ซึ่งมันก็คือท่านี้นั่นเอง ในส่วนนี้เราจะต้องหลบให้ได้ ถึงแม้จะมีโล่และโดนโจมตี มันก็จะนับว่าเป็นโดนโจมตีเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องกะจังหวะ dash หลบให้ดีๆล่ะ ตัวเรานั้นจึงจะได้รับความสำเร็จอะนะ โดยความสำเร็จต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับตำนานสัตว์ท้องถิ่นซึ่งตัวของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ให้เรา warp ตรงบริเวณจุด warp จุดนี้ และถ้าใครยังไม่มีจุด warp จุดนั้นแล้วเราก็ให้เดินเข้าตามทางนี้มาได้เลย ซึ่งมันก็จะมีลานให้สู้กับ monster อยู่ ซึ่งมันก็จะเป็น monster สุดแกร่งอะนะ ก็ต้องเตรียมทีมมาดีๆหน่อยละกัน ให้เน้นทีมที่ใช้ skill ธาตุเป็นหลัก เพราะตัวของมอนนั้นมันจะดูดพลัง ulti เรา ซึ่งก็ต้องลองหาวิธีสู้เอานะในส่วนนี้ ไม่ก็ลากเพื่อนมาช่วยตบก็ได้ ด้วยความสำเร็จอันต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสมาร์โกเลมตัวนี้ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แค่เรานั้นทำลายเสาที่มันสร้างออกมา เพียงเท่านี้นั้นเราก็ได้รับความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็คือความสำเร็จอันนี้นั่นเอง ด้วยความสำเร็จอันต่อไปนั้นให้เรามาตรงบริเวณใจกลางเมืองแพทติชอร์ซึ่งจะต้องเป็นหลังจากที่เราสำรวจเมือง Remuria เสร็จเรียบร้อยแล้ว กับเสร็จ quest เสียงสะท้อนจากอดีตกาลเรานั้นจึงจะเจอกับทาริเฟเล่ที่อยู่ตรงบริเวณหอนาฬิกาใจกลางเมือง ซึ่งตัวของเธอนั้นจะขอให้เราช่วยตามหาโน้ตเพลงโบราณ ซึ่งในส่วนนี้มันจะอยู่ตรงบริเวณไหนก็ตามมาดูกันเลยดีกว่า โดยเริ่มแรกนั้นให้เรา warp มาตรงบริเวณจุด warp จุดนี้ และเมื่อ warp มาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย โดยตัวของโน้ตเพลงโบราณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณโต๊ะตรงนี้เลย ซึ่งมันก็จะเสียหายอยู่ เรานั้นจะต้องรวบรวมโน้ตเพลงสองแผ่น ซึ่งมันจะอยู่ตรงไหนบ้างก็ตามมาดูกันเลย ซึ่งในแผ่นแรกนั้นจะอยู่ตรงห้องบริเวณนี้เลย
宝とは旅の醍醐味でござろう。
ซึ่งแผ่นที่สองนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณห้องด้านบนนู้นเลย ซึ่งก็สามารถขึ้นไปโดยใช้กลไกตรงบริเวณนี้
天地の恵みである。
และเมื่อเราได้โน้ตเพลงทั้งสองส่วนเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็นำแผ่นโน้ตทั้งสองกลับมาประกอบกัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้แผ่นโน้ตที่ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำกลับไปให้กับเทเลเฟเล่ เพียงเท่านี้นั้นเราก็จะเป็นอันได้รับความสำเร็จมา โดยความสำเร็จอันต่อไปนั้นให้เราวาร์ปตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ และเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถว่ายน้ำตามผมเข้าถ้ำมาได้เลย นี้อ่ามุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดไปอีก มือ เลี้ยวซ้ายหนึ่งที แหวน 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 แล้วปุ๊บ ขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จทำยังไง ไปเปิดวาร์ปก่อนนะผมวาร์ปเปิดวาร์ปก่อน เปิดวาร์ปอยู่บนนี้ นี่ครับผม ไม่ใช่วาร์ปอยู่บนนี้ อีกทีหนึ่งอ่าวาร์ปอยู่บนนี้ นะครับผม พอปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเห็นซีดีอยู่สามตัว ก็คือ อ่ะ มันจะมีอยู่ตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ ตัวที่สามอยู่ตรงนี้ โอเค เราจะต้องสามตัวเนี้ยกลับมาใส่หินตรงนี้ ง่ายๆครับผม ซึ่งเมื่อเราทำตามที่เจ้าของช่องมันบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัวของเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จมานะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ โดยความสำเร็จต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับกล่องสี่กล่องรอบเกาะแพตติชอร์ก็คือตรงบริเวณที่ผมปักหมุดเอาไว้นี่เลย ซึ่งในส่วนนี้นะผมจะเริ่มตรงบริเวณนี้ก่อน แล้วก็สามารถวิ่งตามผมได้เลย อืม เออ อะไรเนี่ย อันต่อไปอยู่ตรงนู่น อืออ่า อยู่ตรงสมอเรือตรงนู้น ปึ๊บ โอเค ขึ้นมาแหวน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  จุด teleport นี่ตรงนี้ อ่า หลังสมอเรือ ไหนวะ เมื่อกี้ขึ้นอยู่อะเมื่อกี้ อ่า อ่า นี่ เออเออไอ ไอจ้า ตรงไหนวะ อ่ะ อ่า โอเค ร้อย
この瞬間の喜びを覚
ปึ๊บ โอเค จุดต่อไป จุดต่อไปอยู่ตรง ตรงไหน ตรงนี้ เอา ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาในเมืองก่อน ในเมืองก่อน ปึ๊บ ในเมืองอยู่ตรงไหนวะ อ่า ผมจะเจอตอนเก็บมิ้นท์อ่า จำต้นมิ้นท์ต้นมิ้นท์ต้นนี้ไว้ครับผม <laughs> มันอยู่หลังต้นไม้นี้ อ่า อ่า โอเค อยู่ข้างต้นมิ้นท์ โอเค จุดต่อไปอยู่ตรงบริเวณนี้ครับผม ปึ๊บ ไป ไปกัน ไป บินไปเลย ปึ๊บ โอเค ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ โอเค มันจะมีแมวอยู่ตรงนี้นะครับผม สังเกตง่ายๆ มีแมวอยู่ แมวสวัสดีเจ้าแมว ขุดก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยได้ความสำเร็จมาแล้ว เงี้ยว น้องน่ารักมาก ก็จะเป็นการจบไปสำหรับการเก็บตกความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนนั้นอาจจะพลาดไปเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้มีครบแต่ก็ถือว่ามาเสริมเอาไว้ละกันนะนะสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเป็นคลิปอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า